เอาละครับ เวลานี้น้องๆก็กลับไปยังจุดสุดท้ายนะครับ หลังจากไปทำกิจกรรมมาที่บริเวณรอบๆค่ายแล้ว ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ทางค่ายศรีอานนท์ก็ได้เตรียมน้ำนะครับ มาให้น้องๆได้ลดความร้อนจากร่างกายหน่อยครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับน้ำก็ต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ สามกองร้อยแบ่งเป็นสามสีนะครับ มีสี เหลือง สี ม่วง และสีเขียวนะครับ สามกองร้อยนักเรียนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่กองร้อยสีม่วงแล้วนะครับ รับน้ำเสร็จแล้วก็เป็นกองร้อยสุดท้ายเป็นกองร้อยสีเขียวนะครับ วิ่งมารับน้ำก่อนที่จะเตรียมตัวทำพิธีรับมอบธงประจำหลักสูตรตปสนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมกันไปยาวๆเลยนะครับ
ตรง แสดงความเคารพผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตรงหน้าเอ้ย ยกอกอัพ กับผมนักเรียนนายร้อยตำรวจสรินทร์สุขสนุกสังกัดหมวดหนึ่งกองร้อยหนึ่งฝ่ายปกครองหนึ่งกองบังคับการปกครองเป็นตัวแทนนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีหนึ่งชั้นปีหนึ่งรุ่นที่แปดสิบสองนำนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีหนึ่งรุ่นที่แปดสิบสองมาเพื่อรอรับฟังโอวาท มีจำนวนยอดทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบสองนายวันนี้พร้อมแล้วอัพ ลง อะไรเรียบอัพ
ครับ ก็ขอต้อนรับ น้องๆนักเรียนนายตำรวจรุ่น แปดสิบสอง
ทั้งหมดเอาลง แสดงความเคารพผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตรงเท้าเอ้ย ยกอกอัพ เอา แสดงความเคารพ ธงประจำหน่วยฝึก ตรงเท้าเอ้ย
หลังจากรับมอบโอวาทและรับธงประจำหลักสูตรแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านผู้กำกับก็เดินมาทักทายน้องๆนะครับผม เสร็จสิ้นพิธีการและกิจกรรมในวันนี้แล้วนะครับ นี่เป็นการถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่จะให้น้องๆนั้นแยกย้ายกันมาขนของที่รถเพื่อเข้าประจำที่พักในกองร้อยนะครับ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มเดินมาขึ้นรถเพื่อที่จะขนสัมภาระของตัวเองลงจากรถและไปเข้าที่พักประจำกองร้อยของแต่ละคนแล้วนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมของน้องๆนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่หนึ่งรุ่นที่แปดสิบสองที่เดินทางออกจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจมาฝึกหลักสูตรการต่อต้านปราบปรามการก่อความไม่สงบหรือหลักสูตรตปสครับซึ่งระยะเวลาการฝึกฝนนั้นจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะครับเมื่อครบกำหนดเวลาฝึกฝนแล้วพวกพี่ๆจะเดินทางมารับน้องๆกลับมายังโรงเรียนนายตำรวจและจะได้เห็นน้องๆประดับเครื่องหมายหลักสูตรที่หน้าอกด้านขวาครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจส่งน้องๆเข้าค่ายฝึกศรีอานนท์เรียบร้อยแล้วพี่ๆก็เดินทางกลับโรงเรียนด้วยความปลอดภัยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ